เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Limercoin ก่อนเลยคลิปนี้มาทำการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมฟรีในเบราว์เซอร์ในมือถือที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ วันนี้ก็มีตัวของเครื่องขุดคริสต์มาสนะครับตามที่ เพื่อนๆเห็นกันเลยนะ ก็กำลังจะเข้าสู่คริสต์มาสนะครับเกมต่างๆก็อัปเดตตัวของกิจกรรมนี้เข้ามาเยอะนะครับแล้วก็เกมนี้เช่นกันนะแล้วก็วันนี้ผมจะมาถอนเหรียญด้วยนะครับแล้วเรามาดูราคา Dogecoin ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะก็เกมนี้ก็นานๆทีเข้ามาทีนะครับแต่ก่อนนะผมเข้ามาเล่นตลอดนะเดี๋ยวนี้เกมมันเยอะนะครับก็เลยไม่ได้เข้าส่วนมากก็เข้ามาเติมตัวของ Energy เล่นนิดๆหน่อยๆนะครับประมาณสัก 5-10 นาทีนะครับเพราะว่ามันมี2เกมนะครับอีกเกมนึงก็คือ Roller Coin อ่ะโอเคนะเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวเราไปดูเครื่องขุดกันนะครับว่ามีราคาอันไหนบ้างที่เราซื้อได้ เท่าที่ดูนะครับไม่สามารถซื้อได้สักเครื่อง <laughs> นะครับเครื่องที่แพงที่สุดก็คือ84นะครับจริงๆอัตราการแลกตามตัวของดอลลาร์เลยนะครับเพื่อนๆก็ไปคูณกับ31บาทนะครับ 84.99 ก็คือ85คูณ31นะถูกสุดก็คือ 14.99 ก็คือ15นั่นแหละ นะก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อเพิ่มกำลังขุดนะครับก็สามารถซื้อได้ผมก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเกมมันจะอยู่ถึงทุกวันนี้นะ ก็ถือว่านานพอสมควรนะครับถ้าตอนนั้นนะผม ซื้อเครื่องขุดเยอะเยอะๆก็จะดีมากเลยนะมันก็จะได้แบบ ถอนตัว Dogecoin อ่ะนะครับได้เร็วขึ้น อ่ะนะครับก็อันนี้จะเป็นตัวของเครื่องขุดนะแล้วก็สิ่งที่มันอัปเดตมาผมไม่แน่ใจว่าผมได้ทำคลิปไปยังนะก่อนหน้านั้นนะครับก็จะเป็นตัวของ Energy ตรงนี้เพื่อนๆต้องใช้นะเพราะว่าถ้าไม่ซื้อตัวของ Energy มาใช้เนี่ย ตัวของ เครื่องก็จะไม่ขุดนะครับตรงนี้มันกันสำหรับคนที่บอทนะครับก็ถ้าบางคนปล่อยซึมเนี่ย7วันไม่ยอมเข้ามาเลยนะครับมันก็จะทำให้ เกิดปัญหาตรงที่ไม่ขุด Dogecoin ได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีล็อกอินรายวันด้วยตรงนี้ก็เคลมเพื่อเอา point นะครับไปแลกเครื่องขุดก็สายฟรีตรงนี้ต้องหมั่นเข้ามานะครับเพราะว่ามันดีมากไม่เป็นเครื่องขุดก็เป็นชั้นวางก็ได้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งเกมนะครับที่สายฟรีเข้ามาเล่นกิจกรรมหรือจะแข่งตัวของทัวร์นาเมนต์ก็ได้ตรงนี้นะ โอเคนะครับส่วนถ้าใครเพิ่งมาดูใหม่นะครับวิธีการหากำลังขุด24ชั่วโมงนะก็เล่นเกมตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวลองเล่นให้หน่อยละกันเนี่ยนะครับมันจะมีเกมให้เล่นตรงนี้เราจะได้กำลังขุด24ชั่วโมงนะครับเอาไปขุดเหรียญ ก็ อันนี้คือเกมนี้เล่นง่ายสุดแล้วเกมเครื่องบินนะครับ หลบตัวของผ่านช่องให้ได้ ตามระยะเวลานะครับแต่จริงๆมันจะมีสกอร์กำหนดอยู่นะเพื่อนๆนะ สกอร์อ๋อแต่อันนี้มันไม่เหมือนตัวของ Roller Coin นะครับอันนี้คือเราต้องผ่านทั้งหมด11ครั้งมันก็จะหยุด เนี่ยนะครับก็10 11นี่ก็จะ stop เราก็จะได้ตัวของ power นะครับหรือกำลังขุดแต่กำลังขุดไม่ถาวรนะครับมันจะอยู่ 24 ถ้าเรา บริหารดีๆเนี่ยนะครับ timing กำลังขุดเราจะอยู่ตลอดเลย ตอนที่ผมเป็นสายฟรีแรกๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ด้วยนะครับก็ค่อยๆ เติมตัวของเครื่องขุดไปเรื่อยๆนะครับมันก็ timing คล้ายๆตัวของ Lolo Coin เลยนะครับที่ผมมีเครื่องขุดเยอะๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเราถอนเหรียญกันนะครับเดี๋ยวก็ไปตรงที่กระเป๋าคือเว็บนี้นะครับดีตรงที่มันถอน50นะจริงๆถามว่า Dogecoin เนี่ยต่อวันได้เยอะไหมมันก็ ไม่เยอะหรอกทุกคน <laughs> มันก็สะสมนะครับไปเรื่อยๆจนครบ50แล้วค่อยเข้ามาถอนผมใช้ตัวของ Bitget นะครับในการถอนนะก็จะเป็นตัวของ Chain นะครับถ้าเป็นพวกมือใหม่เนี่ยถ้าเพื่อนๆเป็นแบบมือใหม่หรือใครที่เพิ่งเข้ามาดูเนี่ยเพื่อนๆไอ้ตรง network นี่สำคัญมากนะครับก็เลือกตัวของ Dogecoin นะ ก็แล้วก็ Copy ไปนะครับแล้วก็เอาตัวของกระเป๋าไปวางทุกที่ผมจะถอนเข้า Binance นะครับขี้เกียจเข้าก็เลยใช้กระเป๋านี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ใช้กระเป๋าอันนี้บ่อยนะครับผมจะใส่หน่วยแค่นี้มันจะใช้ระยะเวลานะครับถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะประมาณ 2-3 วันนะเพื่อนๆเหรียญถึงจะเข้า ก็โอเคนะครับตรงนี้ก็น่าจะมีให้ยืนยันตัวของบอท เลือกวัตถุรูปแบบการเคลื่อนที่ไม่เหมือนใคร โอเคมีแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเกมต่อไปต้องใช้แบบนี้มั้ย โอเคนะครับอันนี้เราก็กดถอนไปเลยนะครับแล้วมันก็จะให้เรา ใส่ตัวของโค้ดนะครับในอีเมลนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเอามาใส่ก่อนนะ โอเคนะครับใส่เสร็จก็กดถอนเลยนะครับเรียบร้อยนะครับมันก็จะมาอยู่ในหน้านี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเจอกันอีกทีนู่นเลยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่เราถอนไปเนี่ย ถอนไปเท่าไหร่ 53.57 เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ 53.57 นะครับ57 ก็ประมาณ200นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับในเรื่องของ เงินที่ได้นะครับมันจริงๆมันมีหลายทางมากเลยเนาะที่ทุกคนสามารถเล่นได้แล้วก็ มีกระเป๋าต่างๆนะครับที่รองรับตัวของ Doge ก็ลองมาเล่นกันดูที่ผมขุด Dogecoin เพราะว่ากำลังขุดหรือตัวของค่า diff อะมันไม่ได้เยอะนะครับจริงๆถ้าอยากจะแบบ เข้ามาแค่เติม energy หรือไม่ได้ถอนเลยเพื่อนๆก็ไปขุดตัวของ Bitcoin ก็ได้นะครับแต่เนื่องจาก Bitcoin เนี่ยคนขุดเยอะก็เลยเลือกขุด Doge นะอีกทางเลือกนึงก็เป็น ตัวของ Litecoin ก็ได้นะครับ 0.06 เฮ้ยอันนี้ผมน่าจะแลกได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะDeposit อันนี้ไม่สามารถทำอะไรได้นี่ไงเลือกได้เอ้ยได้นะ อ๋อ5น่าจะได้4ป่ะ4อันนี้คือแปลงเป็นเปลี่ยน swap เป็นตัวของอันนั้นได้นะครับถ้าถอนคือ 0.1 อันนี้ก็น่าสนใจดีนะครับส่วนไอตัวของ Bitcoin นะครับคือ 0.02 อันนี้โหดมาก โหดมากเลยนะครับ ก็คือ 03 ตัวแล้วมีเลข2นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของ Limercoin ก็สำหรับใครจะเล่นนะครับ ลิงก์ก็อยู่ข้างล่าง แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะ ในเรื่องของการถอนนะครับ เดี๋ยว timing ต่อไปก็จะเป็นตัวของ Lolo Coin นะครับที่จะอัปเดตในการถอนในครั้งหน้านะครับ เพราะว่าตัวของ Bitcoin จะใกล้ถึงแล้วในเรื่องของการถอนก็เดี๋ยวเกมสไตล์นี้ผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆที่เป็นสายฟรีได้ดูกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาลองเล่นนะครับ อย่างที่บอกไปนะอยู่ข้างล่าง แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมไปแข่งตัวของทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทุกอาทิตย์เลย เดือนหนึ่งมี 4 ครั้งนะครับ แนะนำไปเล่นแล้วเราจะได้ตัวของเหรียญ Limer มาเพื่อมาซื้อเครื่องขุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สายฟรีอย่าพลาดนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า